สวัสดีค่ะ หอยแครงค่ะ กินเมี่ยงหอยแครงค่ะ เลือด มากินกันค่ะ Nana นอนหลับจ้ะ แม่ก็เลยมากินเมี่ยงหอยแครงเนาะค่ะเนาะ คลิปแรกนะคะ ก็ฝากเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ก็สิเขินๆ แหน่เด้อ อายอยู่ อยู่ว่างๆ ล่ะค่ะ บ่มีหยังเฮ็ด ก็เลยว่าลองเฮ็ดเบิ่งล่ะจ้ะ เพื่อได้ค่าขนมนำยูทูบเนาะค่ะเนาะ แซ่บอยู่ค่ะ โตใหญ่อยู่เนาะค่ะ หอยแครง ซื้อมาแพ็คหนึ่งค่ะ โตใหญ่อยู่ หวานอยู่จ้ะ หอยสดอยู่ คลิปแรกก็สิอายๆ แหน่เนาะจ้าเนาะ เขินๆ แหน่เนาะ เอาโทรศัพท์ถ่ายเด้อจ้า บ่ทันมีเงินซื้อกล้องเทื่อค่ะ ถ้ามีคนเข้ามาเบิ่งหลายๆ ก็สิได้ค่าขนม ก็สิเอาเงินไปซื้อกล้องดอกเนาะ มาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ขนคิงลุกค่ะ ฝนตก ก็อยู่สิงคโปร์แล้วเนาะค่ะ กลับมาตั้งแต่วันที่ 28 นะคะ ก็กักตัวอยู่บ้านค่ะ 14 วัน โอ้ 22 ค่ะ กลับมาตั้งแต่ 22 เนาะค่ะ พา Nana กลับมาเพราะว่าสิงคโปร์เขาปิดประเทศ ก็เลยฟ้าวพา Nana กลับมานะคะ ย้าน Nana บ่สำบาย แล้วก็ย้านไวรัสพร้อมจ้ะ ก็เลยพา Nana กลับมา ก็ได้กักตัวอยู่บ้าน 14 วันนะคะ อันนี้ก็ครบ 14 วันแล้วนะคะ ก็เลยได้ออกไปซื้อของมากินจ้ะ ก็เลยมาลองเฮ็ดคลิปเบิ่งเนาะจ้ะ บัดห่ามีคนมักคนบ่มักก็แนะนำเข้ามาได้เนาะจ้ะเนาะ หม่องใดดีหม่องใดบ่ดีก็แนะนำมาเนาะค่ะ สิได้ปรับปรุง เฮ็ดสู่กันเบิ่งล่ะจ้า ว่างๆ กลับมาก็ยังอยู่บ้านแฟนคือเก่าล่ะจ้ะ อยู่บ้านสามีคือเก่า เพราะว่าเราก็หลายๆ อย่างเนาะจ้ะ มันก็บ่ทันได้ชัดเจน ก็ถ้าเวลาล่ะจ้ะ รอเวลาหลายๆ อัน แต่ว่าเราก็ทำหน้าที่พ่อกับแม่ไปล่ะจ้ะ แต่ว่าหน้าที่ของผัวเมียก็บ่มีหยังคืบหน้าค่ะ คือเก่า คือเก่าคือหมายถึงว่า ต่างคนต่างอยู่ล่ะจ้ะ เฮ็ดหน้าที่พ่อแม่ไปซื่อเนาะ เหลือโตนลูกจ้ะ แล้วเราก็อยู่ถ้าไปล่ะจ้ะ ว่าเราสิไปทางใดก็หลังจากไวรัสนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ สิอยู่ต่อหรือว่าสิพอส่ำนี้ ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆ ครอบครัวนะคะ ถ้าเจอสถานการณ์เดียวกันกับแม่ Nana ก็สู้ๆ ค่ะ บักพริกค่ะ บักพริกหยวก ผักน้อยจ้ะ เพราะว่าบ่มีหยังขายแล้ว ลงไปบ่มีผักขายแล้วจ้ะ อันใดก็เบิดจ้ะ เขาไปกักตุนอาหารกันเนาะ ก็เลยบ่มีหยังได้ซื้อ ก็ได้มาส่ำนี้จ้ะ เหงาล่ะจ้ะ อยู่บ้านกับลูกจ้ะ สองคน บ่มีหมู่ บ่ค่อยมีหมู่นะคะ บ่ค่อยได้มีหมู่ปากหมู่เว้า อยู่สิงคโปร์ทุกคนก็ที่เป็นแม่บ้านนะคะ เขาก็บางคนก็ทำงานนะคะ บางคนก็อยู่บ้านเลี้ยงลูก ก็บ่ค่อยมีเวลาได้มาหากันดอกจ้ะ เพราะว่าบ้านก็ไกลกันอยู่เนาะจ้ะ ก็บ่ค่อยได้มีเวลามาหากัน ก็โดนๆ พ้อกันเทื่อหนึ่งค่ะ มีหมู่บ่จักคนดอกจ้ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปแรกจ้ะ เป็นจั่งใดก็แนะนำกันเข้ามาได้เด้อ สิส่งเป็นเฟซบุ๊กมาบอก หรือว่าสิคอมเมนต์บอกทางใต้คลิปก็ได้นะคะเนาะ ก็บ่เคยเฮ็ดดอกจ้า ก็เบิ่งศึกษาจากคนอื่นน่ะจ้ะ ก็สิได้ศึกษาหลายอยู่นะคะเนาะ เพราะว่าตัดต่อก็บ่เป็นน่ะจ้ะ ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปล่ะจ้ะ ค่อยๆ เบิ่งผู้นั้นผู้นี้ไปเนาะ บ่มีไผเก่งมาแต่เกิดดอกเนาะ ก็ลองเบิ่ง หน้าสดเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้แต่งหน้าจ้ะ เอ้า บ่ได้แต่งหน้า เพิ่นสิว่าเนาะค่ะ กินข้าวซื่อๆ ก็แต่งหน้าก็สิว่าเนาะ แต่ว่าแต่งแหน่ก็ดีเนาะ หน้าสดก็เป็นตาย้านอยู่ อันนี้ก็หน้าสดอยู่ โอ้ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าสิแต่งหน้ามากินข้าว ให้มันเป็นตาเบิ่งจักหน่อย จะบ่เป็นตาย้าน อันนี้ก็เป็นอืดๆ บวมๆ เนาะ ผู้เบิ่งสิตกใจเนาะค่ะเนาะ คำสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ สิไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ ก็สิลาไปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อยากขอกำลังใจแหน่เด้อจ้า พอได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ ก็สิบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังดอกจ้า จักสิเอาหยังมากินสู่หมู่เบิ่งดอกคลิปหน้า แต่ว่าก็สิพยายามหาแนวแซ่บๆ มากินให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรก คลิปทดลองนะคะ ขาดเหลือหม่องใด ขาดตกบกพร่องหม่องใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ